สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับ 433 นะครับ เมื่อค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าตัว 5 กำปั้นทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับกูริติบา รวมถึงชุดโครงการด้วยอย่างอามาโซมัตและก็โคเปนเฮเกนนะครับ แต่สำหรับทุกคนที่อยู่ในคลับเนี่ยทุกคนจะรู้ดีว่าเรามีผลงานที่ดีสำหรับฟุตบอลอินโดนีเซียคู่เมื่อวานนะครับระหว่างปูซามาเนียเนี่ยแล้วก็ตัวของมากาซาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครับในวันนี้ ตัวฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยนะครับ มีฟุตบอลทั้งฟุตบอลบราซิล ฟุตบอลอินโด โดยเฉพาะในรอบเย็นเนี่ย ผมจะมีฟุตบอลเจลีกกับฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกให้กับทุกคน ซึ่งตรงนี้จะขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ในปีนี้ผมต้องการไม้ VIP 1 ท่านนะครับ ทุกคนสำหรับ ทุกอย่างที่ทุกคนเล่นเนี่ย โดยที่สิ้นปีทุกคนจะได้รับทองมูลค่า 1 บาท เป็นของสมนาคุณจาก 433 นะครับ รวมถึงเสื้อฟุตบอลเนี่ย เกรดของแท้นะครับ ถอยออกมาจาก shop store เลยเนี่ยเดือนละ 1 ตัว แค่ทุกคนทักมาก็ที่ @t433 หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์นะครับ วันนี้ครับมีฟุตบอลบราซิลหลายหลากหลายคู่มากมายเลยนะครับ แต่ผมคัดเลือกมาให้ทุกคนแล้วมีทั้งหมด 3 คู่ เป็นบราซิลซีรีส์ B 1 คู่บราซิลซีรีส์ A 2 คู่ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับบราซิลซีรีส์ B ครับสำหรับศึกจ่าฝูงอย่างโกยาสเจอกับทีม กลางกลางตารางอย่างโอเปริโอ โกยาสครับปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของลีกฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีโดยมีสถิติที่น่าสนใจคือชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ 4 จาก 20 นัดที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฟอร์มล่าสุดของพวกเขาดูจะแผ่วลงไปเล็กน้อยเสมอทั้ง 2 นัดนะครับ แม้จะยังมีแผ่วให้เห็นในช่วงหลังแต่ก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆ โดยเฉพาะเมื่อเล่นกับโอเปอราริโอนะครับส่วนด้านทีมเยือนครับโอเปริโอมีฟอร์มที่น่าสนใจไม่แพ้กันโดยไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 นัดติดชนะ 2 เสมอ 3 ครับทำให้พวกเขาอยู่ในช่วงฟอร์มที่มั่นใจสถิติการพบกันโกยาสมีสถิติที่ดีกว่าเมื่อพบกับโอเปริโอโดยชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดเสมอ 1 และแพ้ 1 การพบกันในบ้านของโกยาสเนี่ยมีสถิติที่ดีขึ้นไปอีกโดยพวกเขาชนะ 2 ครั้งและไม่เคยแพ้โอเปริโอเลย สิ่งที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้ครับโกยาสแม้จะรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแต่ฟอร์มล่าสุดไม่สู้ดีนักในขณะที่โอเปริโอกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจและไม่แพ้ใครมาหลายนัด เกมรุกและเกมรับทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะทำประตูได้ในเกมนี้โดย4นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันมีการยิงประตูรวมกันมากกว่า 1.5 ประตูก็คือ2 ถึง 2 ประตูเนี่ยมีมาฝากทุกคนนะครับคู่นี้ครับ HDC เนี่ยตัวของเจ้าบ้านเนี่ยแบกน้ำหนักมา 0.75 แล้วยิ่งเมื่อคืนคู่แข่งแย่งแชมป์เนี่ยอย่างตัวของกุริติบาเนี่ยพลาดสะดุดผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นแรงจูงใจให้กับตัวของโกยาส เน้นฟอร์มเน้นนัดนี้หน่อยสรุปสถานการณ์เลยแล้วกันแม้ว่าฟอร์มของโกยาสเนี่ยจะมีความที่น่ากังวลนะครับแต่การเล่นในบ้านและความได้เปรียบจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมาทำให้พวกเขายังเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าชัยชนะในเกมนี้มากกว่าอย่างไรก็ตามโอเบริโอก็ไม่ใช่ทีมที่จะประมาทได้และมีโอกาสที่จะสร้างความลำบากให้กับเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนแต่สุดท้ายเราก็ยังคงเลือกเชียร์โกยาสจ่าฝูงครับคู่ที่2ครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ผมติ๊กดาวไว้เลย5ดาวนะครับฟลาเมงโก้ครับเปิดบ้านพบมิราโซ ถ้าทุกคนครับขอย้อนไปอดีตหน่อย ทุกคนจะรู้นะครับว่าตอนนี้ฟลาเมงโกปล่อยเกือบทุกถ้วยแล้วเพื่อเน้นถ้วยนี้ เพราะฉะนั้นครับในรายการบราซิลซีเอเนี่ยตัวของฟลาเมงโกจะเน้นมากๆ วันนี้เจอศึกหนัก มากๆ ระหว่างมิราโซเปรียบเทียบง่ายๆเกมรุกที่ดีมากๆ เจอกับเกมรับที่โคตรดี การแข่งขันฟุตบอลบราซิลซีเรียเอครับระหว่างฟลาเมงโกกับมิราโซเนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมทั้งสองทีมปัจจุบันฟลาเมงโกเป็นจ่าฝูงของลีกนะครับมีผลงานที่โดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆ ส่วนมิราโซเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีไม่แพ้ใครมา 7 นัดติดต่อกันแล้วทำให้เขาเนี่ยรั้งขึ้นมาอันดับ 5 ของตารางนะครับ สถิติที่น่าสนใจก็คือฟลาเมงโกเนี่ยคือในรูปแบบของฟลาเมงโกก็คือจะมีการ ครองบอลและเปิดเกมรุกได้ดี มีสถิติการยิงประตูอย่างสม่ำเสมอ มีสถิติการทำประตูจากลูกยิงไกล และการแทงทะลุช่องที่ยอดเยี่ยม คือมิติในเกมรุกเนี่ยหลากหลายนะครับ 10 นัดหลังสุดเจ้าตัวมีผลงานชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 แล้วก็ 10 นัดในบ้านเนี่ยฟลาเมงโกยังคงไร้พ่ายนะครับ ชนะ 7 เสมอ 3 ส่วนทางด้านมิราโซทีมขวัญใจติดตามมาตั้งแต่บราซิลซีรีบีนะครับ เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น สถิติการยิงของมิราโซก็ค่อนข้างดีเช่นกัน แปลว่ารับก็ดีรุกก็มีประตูมาฝากทุกคน สถิติการพบกันทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่เคยพบกันนะครับ ประเด็นที่น่าจับตามองก็คือเกมรุกของฟลาเมงโก vs เกมรับของมิราโซอย่างที่ผมเกริ่นไปขั้นแรกนะครับฟลาเมงโกมีเกมรุกที่หลากหลายและอันตรายในขณะมิราโซมีเกมรับที่เหนียวแน่น การเจอกันในครั้งนี้จึงเป็นบททดสอบที่น่าสนใจว่าใครจะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดกว่ากัน ฟอร์มปัจจุบันแม้ว่าฟลาเมงโกเนี่ยจะมีสถิติที่ดีกว่าแต่ฟอร์มล่าสุดของมิราโซก็ไม่ธรรมดานะครับการไม่แพ้ใครมาหลายนัดย่อมสร้างความมั่นใจให้กับทีมเยือนได้เป็นอย่างดี ตัวผู้เล่นครับฟลาเมงโกมีผู้เล่นที่คุณภาพสูงหลายคนโดยเฉพาะในแนวรุกอย่างเด อารากัสตานะครับแล้วก็เปโดและก็หลุยอาราโฮนะครับที่มีส่วนร่วมกับทำประตูของทีมเป็นจำนวนมาก สรุปเลยฟลาเมงโกเป็นทีมที่มีศักยภาพกว่าแน่นอนครับการได้เปรียบการเล่นในบ้าน และฟอร์มที่กำลังร้อนแรงของมิราโซก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมยังมองว่าตัวของเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกเนี่ยดูดีกว่าสมควร แต่ ตรงนี้เราจะต้องเอาไปนำพิจารณากับ HDC ซึ่ง HDC วันนี้ฟลาเมงโกต้องยิงขาดจากมิราโซ 2 ลูก ซึ่งแน่นอนครับ มันจะไปเจอกับจุดที่แข็งแกร่งที่สุดของมิราโซก็คือเกมรับ เชื่อเหลือเกินครับ แม้ว่าผมจะชื่นชมฟลาเมงโกในเรื่องเกมรุก แต่วันนี้ฟลาเมงโกไม่ผ่านตัวของมิราโซ ไม่ผ่านที่นี้หมายถึงว่าตัวของฟลาเมงโกน่าจะเบียดชนะ หรือดีไม่ดีคู่นี้อาจจะจบเสมอก็ได้ครับ คู่ที่ 3 ครับยังคงอยู่ในบราซิลซีเรียเอและแน่นอนนี่คือทีมที่ผลงานร้อนแรงมากๆในฤดูกาลนี้นะครับบาเฮียครับเปิดบ้านพบฟูมินิเซ่นะครับบาเฮียเนี่ยเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเล่นในบ้านนะครับพวกเขาชนะเกมในบ้าน 6 นัดติดต่อกัน และชนะ 7 จาก 10 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านทำให้บาเฮียเนี่ยรั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้ส่วนด้านฟูมินิเซ่นะครับผลงานค่อนข้างย่ำแย่พวกเขาแพ้ถึง 4 จาก 5 เกมล่าสุด และแพ้ 2 เกมติดต่อกันเมื่อออกไปเล่นทีมเยือนนะครับ สถิติการพบกันทั้งหมด 4 ครั้งล่าสุดเนี่ยทั้งสองทีมมีสถิติเท่ากันโดยต่างฝ่ายต่างชนะไปคนละ 2 ครั้งนะครับคือไม่มีเสมอและสกอร์รวมทั้งหมดอยู่ที่ 4-4 โอ้โหต้องเรียกว่าชนะกันแบบเป็นเบียดละกันสถิติการพบกันในบ้านของไบเฮียแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าประเด็นที่น่าสนใจคือฟอร์มการเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นนอกบ้านบาเฮียมีสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งตรงข้ามกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่ย่ำแย่ของฟูมินิเซ่เมื่อกี้คือเกมรุกกับเกมรับอันนี้คือเกมในบ้านกับเกมเยือน แนวรุกแน่นอนแนวรับบาเฮียมีเกมรุกที่ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอโดยยิงได้มากกว่า 1.5 ประตูใน 63% ของเกมทั้งหมดและเสียประตู 63% ของเกมเช่นกันส่วนฟูมินิเซ่เนี่ยยิงประตูได้มากกว่า 1.5 ประตูใน 81% ของเกมแต่ก็เสียประตูถึง 75% ต่อเกมผู้เล่นคนสำคัญของไบเฮียก็คือโรเจนิโอเซนีนะครับในขณะฟูมินิเซ่มีนักเตะอย่างเตียโกซินวาที่เป็นกำลังสำคัญในแนวรับก็คือมีประสบการณ์แนวรับนะครับอย่างตัวเก่าอย่างตัวของเตียโกซินวาที่เคยค้าแข่งกับเชลซีเคยค้าแข่งกับปารีสใช่ไหมครับตรงนี้แหละสรุปเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าตัวของบาเฮียเนี่ยน่าจะโชว์ผลงานร้อนแรงได้ในบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันการเติมปุนก้ามาจากตัวของซีล่าเนี่ยน่าจะทำให้มิติเกมรุกของตัวของบาเฮียเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนัดนี้ยังไงก็ต้องจิ้มบาเฮียครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีขับยังไม่ได้มีบอลเช้าเป็นของตัวเองนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งเลยเพียงแค่คุณทักมาวันนี้เปิดเพียงแค่1ใบเทาคุณจะได้รับเสื้อสโมสร1ตัวไม่ว่าจะเป็นลีกใหญ่ยุโรปหรือลีกบราซิลนะครับหรืออยากจะเปิดน้อยกว่านั้นเนี่ยคุณก็ได้รับแก้วน้ำหรือเก้าอี้แคมปิ้งนะครับโดยเราไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำอีกครั้งสปอนเซอร์ของ 433 ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาอยู่กับขับ 433 ครับแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือบอลเช้าที่ทุกคนตามหา